แต่บ่มีกล้องมานำ
25 4 ลำ
กล้องมา กล้อง
แยกลาวไทยเวียดนาม
อัน มันวัดมันมีอยู่บ่ ของคนนึง
นะครับปล่อยวันนี้นะครับปล่อยวันนี้
ต้องการอายเนาะ การอาย
คือของเรามา
สีน้ำเงินเป็นตู้นะ
แต่ว่าก็เห็นอยู่ พอจะรู้อยู่ว่าที่ใดชนะอยู่ว่า แต่ว่าบ่ปานนั้นเนาะที่แต่ว่าบ่เห็นมือเปิดไหนแต่ว่ามือเปิดที่บอกว่าน้องนางคนเดียวไหน บ่หัวมันบ่
น้ำ ปีน้ำมันสิ บ่ไม่ มันแข็งได้
ครับ โยก บ่ รู้ไปเอา หนักให้รถมาถูได้หนัก
เป็นตานั่ง
แดดหน่อย ออกอยู่หรอ น้ำลงไปนะมันยังอยู่คือวงเลยนะที่หนาใจบ่กรอบกรอบ มีปลาย กายว่าผมลงไปนั่งใส่ ปกตินี่น้ำมันขึ้นมานี่เป็นไส้อยู่พุ่น นี่มันเขาจะพายลงมานี่ครับ เขาจะปล่อยแบบนี้ เขาจะปล่อยลงไปนี่ แต่ว่าลูกข้างนอกมันอยากได้ ลูกข้างในทำมันจะเกิด น้ำมา
ครับผลการจับฉลากล่องน้ำนะครับเรือในรอบแรก เรือเล็กไม่เกิน25ฝีพายนะครับ อีกสักครู่ก็จะได้ชมการแข่งเรือ ประเพณีไทยลาวเวียดนามวันแรกนะครับ 11 กันยายนวันนี้ครับขอให้ทุกลำครับได้นำเรือขึ้นไปรวมกันที่ทุ่นจุดปล่อยด้วยนะครับ คู่แรกนะครับ คู่แรกขุนหาร98 M151 อยู่ร่องน้ำ2เทพ นาวาอยู่ร่องน้ำ1คู่ที่2สลัดน้ำของอยู่ร่องน้ำ1พรไพริน19อยู่ร่องน้ำ2คู่ที่3ขุนหาร98 M152 อยู่ร่องน้ำ2สาวสวยภัทรวดี อยู่ร่องน้ำ1
ธิดานา
คู่ที่สี่เทพบุตรบ้านห้วยอยู่ร่องน้ำสองธิดาโนนเค็งอยู่ร่องน้ำหนึ่ง คู่ที่ห้า ขุนหาร98 M151 อยู่ร่องน้ำหนึ่งสลัดน้ำของอยู่ร่องน้ำสอง คู่ที่หกเทพนาวาอยู่ร่องน้ำหนึ่ง พรไพริน19อยู่ร่องน้ำสอง คู่ที่เจ็ดขุนหาร98 M152 อยู่ร่องน้ำหนึ่ง
โอ้น่าจะ
เทพบุตรบ้านห้วย
มันจะเห็น
อยู่ร่องน้ำสอง คู่ที่แปด สาวสวยภัทรวดีอยู่ร่องน้ำสอง
ไหน
ธิดาโนนเค็งอยู่ร่องน้ำหนึ่ง คู่ที่เก้าขุนหาร98 M151 อยู่ร่องน้ำสองพรไพริน19อยู่ร่องน้ำหนึ่ง คู่ที่10เทพนาวาอยู่ร่องน้ำสอง สลัดน้ำของอยู่ร่องน้ำหนึ่ง คู่ที่11ขุนหาร98 M152 อยู่ร่องน้ำสองธิดาโนนเค็งอยู่ร่องน้ำหนึ่ง และคู่ที่12สาวสวยภัทรวดีอยู่ร่องน้ำหนึ่งเทพบุตรบ้านห้วยอยู่ร่องน้ำสองนะครับ คือ
ไปหมด
รอบแรกนะครับรอบแรกของเรือ ไม่เกิน25ฝีพายครับขอเชิญทีมเรือนะครับ